หมอยาข้างบ้านก็รู้สึก ลุมๆนะครับ ตัวลุมๆขั้นเนื้อขั้นตัวเหมือนจะเป็นไข้
ยาไล่ไข้หรือยาไล่ฆ่านะ
ไล่ไข้ไล่ไข้ <laughs> อย่าไล่ไข้นะครับ
เอา
ไล่เหงื่อนะครับขับเหงื่อนะ ขับเหงื่อ ไล่พิษไข้ออกจากร่างกายนะครับ ตัวนี้ครูบาอาจารย์ท่านให้ไว้แล้วนะครับ เป็นตำรับที่ดีมากนะครับ นะใช้ได้ผลดีนะครับ ทดลองใช้แล้วได้ผลดีมากนะครับ ไล่ไข้พิษไข้การต่างๆได้ดีนะใบมะขามหนึ่งกำมือใหญ่ๆนะ กำมือผู้ป่วยนี่แหละนะครับหนึ่งกำมือใหญ่ๆนะไม่ต้องไปรูดก้านรูดเกินอะไรออกนะครับ เอาทั้งแบบนี้เลยนะเราต้องโขลกอยู่แล้วนำมาล้าง ให้สะอาด ส่วนที่เหลือก็เก็บไว้ตำ มือหลังอีก เก็บสูงๆหน่อยนะครับอย่าไปเก็บที่ต่ำๆเดี๋ยวเจอหมาเยี่ยวใส่ จะได้กินเยี่ยวหมา นี่นะ ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมาก ล้าง ให้มันไม่มีฝุ่นไม่มีละอองอยู่ที่ใบมะขามปกติฝนตกแบบนี้ชะล้างมันก็สะอาดอยู่แล้วเนาะ เนี่ยฮะ เสด็จน้ำสักนิดนึง เนี่ย เดี๋ยวไปดูวิธีการทำนะครับไม่ยากอะไรเลย ก็ไม่ยาก ใบมะขามที่ล้างทำความสะอาดเมื่อกี้เสร็จ ใส่ครกนะครับ ใส่ครกหรือเครื่องปั่นโมนิเล็กก็ได้นะครับโมลิเน็กก็ได้ไม่ใช่โมนิเน็ก เรียกชื่อก็ไม่ถูกนะ
เครื่องปั่น
เครื่องปั่นยี่ห้ออะไรก็ได้
<laughs> กำลังจะบอกไม่มีอะมีแต่ฟิลิปอะ
<laughs> นะ ชาร์ปอะไรก็ได้โตชิบ้าโตชิเบอร์ฟิลิปโซนี่
อ๋อ
อะไรก็ได้นะขอให้มันละเอียดแค่นั้นนะครับ ตำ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 
ระหว่างตำเนี่ย
ตำเบาไม่ได้เพราะว่า
คิด คิดเพราะ
เดี๋ยวเขาว่าขี้คร้านต้องตำให้เสียงดังๆ
คิด โกรธใครก็ตำไปเลยตามจังหวะนั่นแหละ
นั่นแหละ
โกรธเมียก็คิดว่าเป็นหน้าเมียนะใบมะขามเนี่ยตามให้มันแหลก เอาไป
มะขามนี่ก็
จัดไป
ใช้ได้สารพัดนะครับมะขามนี่ นะ ใช้ไล่ไข้ไล่อะไรก็ได้แล้วก็ ทำยา อบยาอาบยาประคบข้างนอกได้หมดทั้งนั้นนะครับ ครับ
ทำไมต้องทำเสียงอื้ออื้อด้วย
ความหนักไงหนัก
อ๋อ
สากหนัก
อืม
ทำแอะแอะแอะมันก็ไม่คือนะครับ สมผลบาท เอาละ
อ่ะ
ได้แล้ว
ต่อไป
คราวนี้ก็ช็อตเด็ดห้ามเห็นโลโก้
ถ้าไม่มีเหล้าขาว40ดีกรีล่ะใช้พวกรีเจนซี่แทนได้ปะ
โอ้มัน
มันก็ลื่นคู่
ก็จะแซบเดี๋ยวมันจะเกิน เป๊ก
เออเอาเหล้าขาว 40ดีกรีนี่แหละ
เราลงเลยก็ได้
อ่า
2ช็อตนะครับ ประมาณ65ถึง70ซีซี
สอง
ความจริงไม่ต้องเยอะหรอก กิน เหลืออยู่แล้วล่ะ
สองคนพ่อลูกกินกันเหล้าขาวก็หมดขวดแล้วนะ
กินครั้งละประมาณ 2 ช้อนโต๊ะเท่านั้นแหละนี่นะ แล้วก็บดผสม สูตรนี้แก้ไข้นะครับ พอเริ่มตัวรุมๆร้อนๆก็ เตรียมเลยคั้น ทำกลางวันนะ อย่าไปทำตอนเย็น กลางวันอากาศร้อนอบอ้าว การขับพิษไข้ มันจะขับออกได้ดีกว่า ต้องขับออกให้รูขุมขนมันเปิด ความร้อนจะระบายออกทางรูขุมขนออกมาตามเหงื่อ นะพิษไข้ต่างๆครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าอย่าไปสะสมไว้ในร่างกาย มันจะเกิด เป็นพิษเป็นภัยต่อตับต่อปอดเครื่องในอวัยวะนานๆไป มันกลายเป็นฝีนะก็คือมะเร็งนั่นแหละ เนาะ
กลิ่นเหล้าขาวเนี่ยสุดยอดมากอะ
นี่แหละช็อตเด็ดๆ
หอมหวนเลยอะ
ใครมีกระชอนก็ใช้กระชอน ใครไม่มีกระชอนก็เถื่อนๆแบบผมนะแบบนี้นะ ดู ปื๊ด
บ้านเราก็มีกระชอนนะความจริงไม่ใช่ไม่มีนะ
นี่เหลืออีกกินได้ตั้ง2ช็อต นี่นะ
กินได้เลย Cheers ขอให้เธอไปดี เป็นไง หมดแก้วหมดแก้ว เป็นยังไงคะรสชาติ
ส้ม เปรี้ยวๆร้อนๆ
ไปเตรียมตัวนอน
ไปนอน
ไปนอน
ตอนต่อไปก็ คุมโปงนะครับเร่ง การขับเหงื่อออกจากร่างกาย เนาะ คุมโปงให้เหงื่อมันออกนะ นอนคุมโปงจน เหงื่อออกท่วมตัวนะแล้วเราค่อยไปเช็ดตัวจะเช็ดด้วยน้ำเปล่าหรือเช็ดด้วย ยาประสาทผิวภายนอกก็ได้นะครับ ใบเถาวัลย์เปรียงใบมะขามนะครับดินประสิว ใบยะนางตำแทรกกันแล้วก็ เอามาพรมนะฉีดพ่นใช้ฟอกกี้ก็ได้ผ้าชุบน้ำเช็ดก็ได้
คุมพ่อไปเลย
มาตอนต่อไป เดี๋ยวเจอกัน เรามาดูผลงานการอบไก่นะครับหลังจากที่ อบ ไว้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะ ตอนนี้พิษไข้ต่างๆก็ เหงื่อไหม
ก็เหงื่อนะ
เนี่ยฮะเหงื่อออกโซมเลย เหงื่อออกครับเหงื่อออกตามหน้าตามตาตามตัวทั้งหมดนะ หลังจากนี้เราก็ใช้น้ำเช็ดตัวนะ ใช้พวกยาประสาทผิวภายนอกก็ได้หรือว่าน้ำเปล่าก็ได้เช็ดตามความสะดวกนะ ก็ถอนพิษไข้นะครับเพราะว่าสมุนไพรรสเปรี้ยวมันจะฟอกเลือดที่เป็นพิษอยู่แล้ว ขับเลือดที่เป็นพิษฟอกเลือด สบาย นี่เป็นการ ดูแลผู้ป่วย แบบบ้านๆเราเนาะ
เช็ดร้อนเช็ดเปิด
ชุ่มใช่ การเช็ดก็ ย้อนรูขุมขน นะ เปิดให้เหงื่อมันระบายออก ความร้อนต่างๆถูกขับออกจากร่างกาย
มันต้องถอดเสื้อนะ
ทำให้ไข้มันลด
มันต้องถอดเสื้อนะ
โชว์ความเซ็กซี่
มันต้องถอดเสื้อนะ
โชว์พุง
เช็ดตัวให้ลูกจับถอดหมดเลยค่ะ
ไม่ได้ เดี๋ยวคนเห็น <laughs> นะครับ แล้วเราก็ใช้ร่วมกับยาห้ารากก็ได้นะครับ กระทุ้งพิษไข้ต่างๆออกมา
เดี๋ยวเช็ดตัวต่อ